มาวันนี้ไผอยากได้ของ ของแปลกๆฝาแฝด สามแม่ลูก แฝดก็เป็นแฝดแม่พร้อม แม่ลูกแต่เป็นลูกแฝดลูกตัวแม่ ใครเคยเห็นแน่นะครับ แข็งแรงพร้อมนะครับเรียบร้อยแล้วใหญ่แล้วนะครับสนตะผ้าให้เรียบร้อย หนึ่งสอง แฝดตัวแม่สองตัว โอ้นี่ครับ แม่ลูกลูกตัวแม่แต่ได้ว่าเป็นลูกแฝด ว่าแม่นแบ่เพิ่นว่าที่แหลมมันออกเทื่อละสองตัวเปิดราคาไว้ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ได้สามตัวเลย แม่มันอันนี้ฝาแฝด ของแท้ครับเบิ้ง โอ้เขาท่าแห้ง นี่ครับเดี๋ยวเบิ้งเออรวมกันเบิ้งหน้าตามคักๆก่อน อันนะพี่อีละ แม่แฝด
กับแนวมันแฝดคือกันนะครับ
โอ
แม่เก่าแม่เดิมมันก็แฝดตลอดครับ
้ เขารูปหัวใจอย่างดีตัวนี้ <laughs> โอ้
เป็นสายเลือดแม่น
นี่ครับเบื้องหน้าตาหน้าตา
เอ่อเว้นชุดหนึ่งตัวหนึ่งมันคือเว้น
โอ
ชุดที่สองมากับแฝด
้ อันนี้แม่ลูกลูกตัวแม่เป็นฝาแฝดกัน เป็นสามแม่ลูกสองหมื่นเก้าพัน
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย
ห้าร้อย
เป็นน้ำสาย
แม่ที่สูงประมาณร้อยเศร้านี่ละเศร้าน้อยๆ แต่ว่าได้ลูกแฝดครับเอาไปอนุรักษ์ไว้เนาะเนี่ยนี่เนาะ
เก้าสามสิบ
ไปไปสู้ร้านกาแฟเนาะพ่อเนาะเนี่ยเนาะโอ้เขาท่าเลยนี่ มา
หายาก
เบิ่งพ่อเบิ่ง
ไปเนี่ยครับตัวนี้เท่าไหร่เอา
หายากครับรุ่นนี้
บ่ได้เอาตัวนั้นเอาตัวนี้นี่
บ่มีบ่ค่อยมี
โอ้ยหาเป็นจังหวัดกับบ่พอเลย
อยู่หน้ามีแฝดเถิกคู่หนึ่ง
<laughs> จังหวัดตะโคม โอ้
ครับ
อันนี้โคม
ตัวนี้ตัวแม่
ใหญ่ไปได้บัดนี้
กล้วยรุ่นตัวนั้นมันจะน้อยกว่านี้อยู่
แม่ลูกฝาแฝด นี่ครับตัวนี้อันสนภายให้เรียบร้อยเอาโทรด่วนเบอร์ไหนครับ
ประมาณสาม ศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดเจ็ดศูนย์
เจ็ดเจ็ดศูนย์
สี่เจ็ดสามสาม
สี่เจ็ดสามสาม
ครับ
ของแปลกของหายากฝาแฝด
กล้วยแฝด
นี่ครับของแท้เลย โอ้อยู่หน้าก็มีอีกโคมหนึ่ง
พวกหนึ่งก็เป็นต้นเป็นแฝดผู้
โอ้ครับผมนี่ครับอ้าวใครอยากได้โทรมาครับสองหมื่นกว่าบาทไปไป ด่วนๆ มาแล้วครับพี่น้องสำรวจอัปเดตราคาควายล่าสุดครับ ห้วยฝ้ายพัฒนาครับอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีครับ วันเสาร์ที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ นัดนี้ครับพี่น้องบรรยากาศ คึกคักพอสมควรครับ หนาวมาแล้วนี่ครับเสือกันหนาวพิงไฟกันสนั่นหวั่นไหวเลยพี่น้องนี่ครับ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วก็ดีได้ผู้ในเกี่ยวที่หลังเลยพี่น้องเขาราคา ดีแห้งเขาบอกว่า พันห้าพันหกแล้ว หนึ่งพันหกร้อยสิบบาทต่อตันนะครับผมราคาเขาล่าสุดเขาสดนั่นแหละเขาสดเขาแห้งเขาเปียก ตามสภาพเขาก็ซื้อตามราคาเขาละ เขาแห้งพันแปดแต่ว่าต้องแห้งตามเปอร์เซ็นต์เขา นี่ครับอันนี้พามาเบิ่งควาย ควายช่วงนี้ก็ รู้สึกว่าราคาดีขึ้นขึ้นกันนะครับควายงัวควายคนหางัวควายไปเลี้ยงหลายนะครับผม นะครับก็ค่อยเลือกค่อยพิจารณาบ้างเลยพี่น้องนะครับสำหรับท่านใดที่ตามหาควายหางัวไปเลี้ยงนะครับผม เอาสำรวจอัปเดตราคาควายครับไปพร้อมๆกันเลยครับพี่น้องไปครับ
นี่ไปเลย
ห่วยมาแต่เดือกตัวนี่ปลาเจ๊กก็ได้ สองสี่หก
หก
เบาเบาหกไล่หกตัว รุ่นจิ๋ว
ต้นจิ๋ว
โอ้นี่ครับ
หมื่นห้าร้อย
หมื่นห้าร้อย
แมนตัวนี้หาสิบห้าร้อยแล้ว
ห้าสิบห้าร้อย
ตัวนี้หกสิบเจ็ดร้อย
หกสิบเจ็ดร้อย
หมื่นห้าร้อย
หมื่นห้าร้อย
นี่ก็หมื่นห้าร้อย
หมื่นห้าร้อย
นี่เจ็ดพัน
เจ็ดพันโอ้ หกตัวครับเบาๆรอบนี้ได้เล็กหน่อย
เจ็ดพันหมื่นห้าร้อยหมื่นห้าร้อยหกสิบเจ็ดร้อย
คุณ
แม็กห้าห้าหมื่นห้าร้อย
โอ้ตัวผู้เอกตัวตัวแม่เอกตัวละบาทนี่
ตัวผู้ที่มีตัวเดียว
หลงบ่
นี่ตัวเดียว
ตัวนั้นตัวเดียว นอกนั้นตัวแม่
หกสิบเจ็ดร้อย
ห่วยไปหารุ่นนี่อยู่หลักพันก็มีห้าพันหกพัน
เจ็ดพันตัวนี้
เจ็ดพัน
หมื่นห้าร้อย
หมื่นห้าร้อยหมื่นห้าร้อย
หมื่นห้าร้อย หกสิบเจ็ดร้อย
หกสิบเจ็ดร้อยบักเถิก
ห้าสิบห้าร้อยตัวนี้
ห้าสิบห้าร้อยตัวแม่
ตัวแม่นี่ก็หมื่นห้าร้อยตัวแม่
หมื่นห้าร้อยตัวแม่ตามความงามเพิ่นนะครับผม โอ้ คือกันเป๊ะเลยว่ะนี่หน้าตา จะเอาไปเป็นฝูงอะไรหลายแห้งสูงกับตัวละเมตรถึงเมตรบ่บุ รุ่นจิ๋วรุ่นจิ๋ว
ท่าจะ
เพียงเอว เดี๋ยวเดี๋ยวไล่ไล่เบิ่งให้เนี่ยเบิ่งถ่าย เบิ่งถ่ายให้ ไล่เบิ่งถ่าย โอ้เนี่ยเบิ่งถ่ายเบิ่งดากย่างก่อนเบิ่งละ บ่ย่างเลย เดี๋ยวเบิ่งถ่ายเบิ่งดากให้ตัวนี้ของปลาเจ็กครับหกตัวครับเบาๆ
ว่าไงครับ
เจ็ดสิบห้าพอ
ว่าทำเป็นคนคน
ตัวนี้หาสิบหาเท่านั้น <laughs> เนี่ยเบิ่งดากก่อน โอ้ตัวแม่ตัวแม่ตัวเถิกตัวแม่ตัวแม่ตัวแม่ เนี่ยเบิ่งเอาอยู่ถ่ายมัน เนี่ยของปลาเจ็ก สนุกเลือกแล้วว่า รุ่นจิ๋วเริ่มต้นที่ห้าพัน หน่อยๆนี่ครับ นี่ละรูปล่อเขานี่ละโอ้แป๊วแววดีขนาดเลยรุ่นนี้ เกือบแข้งขาเกือบเล็บดี
ไม่ทางครับ
มีแต่ตัวงามๆมานี่เลือกเอาเด้อพี่น้องราคาก็ถือว่า ยังพอเลี้ยงอยู่ โทรด่วนเบอร์ไหนครับ
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
แปดสามศูนย์
แปดสามศูนย์
สามสี่สองสอง
สามสี่สองสอง โอ้คนหลายเนาะบ้านนี้เริ่มมาแล้วคุณ
เริ่มขาย
กำลังลาดตระเวนอยู่คน
แก้วแก้วของเจ้าน้ำแล้วนะ
เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำเลยมีเงินมีข้ามกับฝ่ามาซื้อควายไปเลี้ยงเนาะพอเนาะ
แม่
ใครก็ซื้อเลขอยู่ได้ <laughs> ใครก็ซื้อเลขอยู่ได้แบบนั้น
ชื่อเรียกว่าว่าต่อครับสองครับว่าต้องขอทุนขึ้น อันนี้พวกมาที่ได้ทุนขึ้นอยู่
<laughs> ขอทุนเงินก็ได้ เออควายเอายังมาอันเลี้ยงให้มันใหญ่
เออมีโอกาสเลี้ยงไปนา
เอารุ่นนี้ไปเลี้ยงนี่ใหญ่กำไรแน่นอนบ่มีขาดทุนครับรุ่นนี้นี่ครับมันจะใหญ่ไปหนาเด้
มันมีตัวหนึ่งอยู่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้
อยู่เฮือนมันเป็นลูกแฝดเถอะ
ท่านี่เขาลุ่มอีหยังกันนะท่านี่
ยันหกร้อยนั่นห้าหก
โอ้เขียนเลยเขียนเลย
ห้าพันห้าพัน
นี่ครับ
ไหนจ้าไม่ต้องเขียน
รับประกันสามสิบปี <laughs> อันนี้เพิ่นกำลังต่ออยู่เลยพี่น้อง ปล่อยเพิ่นตอนก่อนจะข้าว รุ่นบุกเบิกมาแล้วบาดนี่ของแท้ ของแท้รุ่นบุกเบิกรุ่นหายาก โอ้น้ำมาอาบหลายมือแล้วตัวนี้ <laughs>
แสนอะไร
โอ้
สองมือมื่อนี่
เนื้อสีสันมึงเอาเปิดราคาไว้
หมื่นแปดพันห้า
หมื่นแปดพันห้าร้อยโอ้ยหมอเสือแดงมันมักหรือเปล่านั่น มักแล้วบ่มักไม่ไงแล้วหรือบ่ บ่ เอาไปอาบให้เรากันอีกตัว นี่ครับโครงสร้างดีครับส่วนสูงก็จะมันร้อย สามสิบห้าบวกนี่ครับโอ้หนังดีแห้ง
เขามันจบแล้วใช่
แม่นเนาะพ่อเนาะหนังหนาแห้งเนาะพ่อเนาะฟันแท่งบ่เขารุ่นนี่ หนังมาหนังสางบางหน้าตาไม่ใหญ่หรอกสุดยอดเลย โอ้ใส่ฟันปลอมมาพร้อม หมื่นแปดพัน ห้าร้อยแถมให้อีก
ตัดผลประโยชน์กันเนาะ
รุ่นฟันแท่งบ่เขา ของแท้ได้นี่ ฟันแท่งบ่เขา รุ่นนี้ของแท้ครับหนังหนาซาใหญ่ พูนนุ่มเรายังมีอยู่เด้อพี่น้อง
ก็ขายดูมันหันได้
ครับผมไผหารุ่นนี้นะครับผมหมื่นแปดพันห้าร้อยโครงสร้างดี
รับเพื่อรับ
หนังสร้างหนังหนาซาใหญ่ โอ้ฟันแท่งบ่เขาพ่อรุ่นนี้ โทรมาเบอร์ไหนครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
เจ็ดหกหนึ่ง
เจ็ดหกหนึ่ง
แปดหนึ่งเจ็ดสอง
แปดหนึ่งเจ็ดสองโทรด่วนเดี๋ยวมันบ่ทันเพิ่น เอาไปพ่อต่อเอาพ่อ <laughs> ฟันแท่งบ่เขาให้หลุดนี่เบื้องท้ายให้จักหน่อย ของแท้ของแท้ หนังสร้างเลยหนาแห้ง
เหงาเลย
โอ้ลำยาวๆครับพี่น้องหนาดี คักคักคักนี่ครับเบื้องหน้าตาคักคักเราไม่ใหญ่หรอก เขาเขา
ไปมันเกี่ยวเขา
นิ่งดีขนาด
ก็ดูแข็งเขานะนี่
ครับโอ้เอาแป้นนู่นลักไว้ครับเหมาะของงามบ่พ่อ อ่า แม่สาวสวยตัวนี้ หนาตันดี โอ้ยสูงร้อยสามสิบห้าตัวนี้
หลายใน น้ำบกขายบ่ได้มันเหลือแต่เจ้า ขายฟรีไปจักบาท มันบ่ได้ขายบ่ว่าแล้วคนที่ร้านมีปากมีดังกันน่ะ
โอ้ของงาม
เจ้ามีหอดค่อย
ความบอกความจานี่ความบอกความจา
เขาจ่อไม่เอาได้ปาก
ก็จอยเปล่า
ความบอกนี่เขาบอกไม่เห็น
มันปากคือว่าว่าน้ำมัน
ความปากคือว่าวันน้ำพอแล้วว่า
เอาแต่คนปากดีมาก
ตั้งไว้ยาบาทนะพ่อนี่รูดตัวนี้เช็ดตัวนี้ตั้งไว้ยาบาท
ตั้งไว้สามหมื่นเจ็ด
อ๋อตัวเดียว
ตัวเดียวนี่นะ
อืม
บ่ให้ได้ตัวเลย
สามหมื่นเจ็ดตัวนั้นดิครับ
ตัวนั้นสี่หมื่นสอง
อ๋อตัวนี้สามหมื่นเจ็ดตัวนั้นสี่หมื่นสอง
มันลูกมัน
แม่มันตัวนั้นแม่มันตัวนี้ลูกมัน
ค่อยมันเกิดละมือมันเกิด
อู้นี่ครับเนี่ยตัวใหญ่ๆครับพูดไม่ได้คนลุ่มแซวเลยเพราะยังเตี้ยกับลุ่มซ่อมมังอยู่ บายเบิ้งพ่อบายเบิ้ง กำลังพิสูจน์
สามหมื่นเป็นยังไง
เออ นี่ครับแม่บักใหญ่เลย อันนี้เพิ่นต่อรองกันอยู่เลยพี่น้องเพิ่นต่ออยู่
เดี๋ยวให้ตอนแรกก็เป็นทางการเดียวนี่
มันงาม
นี่พ่อลูกมันสามหมื่นแม่มันแม่มันเฒ่าแก่มัน
ตัวนี้สามหมื่นหกตัวนั้นสี่หมื่นสองเพิ่นต่ออยู่
ใช่ใช่ตัวนี้
อันนี้เพิ่นจะเอาสามหมื่นขึ้นมา
เอาแม่นเพิ่นเฒ่าแก่
คนรูปแซวเลยบ่านี่เออ
มันก็เบิด
จังสีไงซิดคนต่อก่อนนะครับผม ราคากลางซ้ำนี่ ผู้ซื้ออยากซื้อใต้ผู้ขายก็อยากขายสามเทิร์น ของสามหมื่นหก งามดีของเราอยู่ทั่วหัวพอเตี่ยเลย
เอากัน
<coughs> ถ่วมหัวพอเตี่ยเลยเบิ่ง นี่ครับใหญ่ดี ตัวนี้ก็งามดีสี่หมื่นสอง หน้าตันดีกันแม่บักใหญ่ตัวใหญ่ๆครับ เบิ่งครับตัวนี้ก็ได้ ใหญ่ สูงก็เกือบเกือบร้อยสี่สิบคนละ แต่ก็ให้ซิดผู้ต่อก่อนเด้อพี่น้องผมก็ถ่ายเบิ่งบรรยากาศนี่แหละราคาประมาณนี้ซ้ำนี่นะครับผม มันอ้วนซ้ำนี่เพราะว่าตั้งแต่เพิ่นก็ตีราคาเนื้อเลยนะครับเพราะเทื่อมันก็เป็น อันนี้เพิ่นก็ตีราคาเนื้อมาเลยครับนะไม่ต้นอ้วน งามอยู่แต่ว่าเพิ่นต่ออยู่พี่น้อง คน กล้วยแม่กล้วยแม่พอใหญ่เราคือว่ากล้วยผูมันมันใหญ่ นี่ครับเอาประมาณนี้พี่น้อง
เจริญ
จักบาทล่ะ รูปรอ
อ่ะ
จักบาท
เพื่อ เพื่อหนอ
ฮะ
ตัวนี้
เอารุ่นไหนก่อนนี่บ่
สามพันแปด
หัวมันเป็นยังไงน่ะ ฮะ ของแท้บ่
ของแท้ ตัวนี้
สามพันแปดร้อย
ห้องไว้สามพันแปดร้อยตัวนี้ห้องไว้ห้าพัน
ตัวนั้นดิ ตัวนั้นห้าพัน ตัวนี้สามพันแปด
ห้าพันห้า
พันห้า
ห้าพันห้า
บ่นึกว่าพันห้าเอาห้าพันห้าตัวนั้นดิ
ตัวนี้ห้องไว้สี่พันห้า
สี่พันห้าคือว่าใส่เสื้อกันหนาวให้มันเน้นบ่หนาวบ่ เจ้าของยังใส่เว้ย <laughs> อันนี้คนอยู่นะ
หญ้าดี
โอ้หมอหน่อยๆก็เล่มยาดี รุ่นจิ๋วตัวแม่ตัวผู้ยักตัวนี่ ได้เบิ่งบ่ได้ตรวจเบิ่งบ่
สงสัยตัวแม่
โอ้ยหมอนี่ขายข้วยอย่างไรบ่ตรวจเบิ่งข้วยตัวผู้ตัวแม่ก็บ่จัก
มีหีอยู่
โอ้ <laughs> จักโตตัวผู้จักโต
ตัวแม่บ่สี่
แม่นบ่บายเบิ่งและบ่ ร้อยละบ่
บ่
โอ้ยเอาเบอร์โทรไว้เอาเบอร์โทรไว้
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
แปดสามศูนย์
แปดสามศูนย์
สามสี่สองสอง
สามสี่สองสอง โอ้เธอต้องไปห้ามพลาดเด้อเบิ่งให้ดีเด้อตัวผู้ตัวแม่น่ะ จับบิดตัวอะไรเด้อ น้องแม็กแม่นบ่
ครับ
น้องแม็กครับ นายห้อยหน่อยรุ่นใหม่ รุ่นจิ๋ว กำลังมาสาย นะครับหา รายได้เสริมพิเศษวันเสาร์อาทิตย์ โอ้
โรงเรียนโรงเรียนบ่เคยไป
โรงเรียนไม่เคยไปอีก
ไปสู่มือ
ไปอยู่หยุดเสาร์อาทิตย์
ไปเลยซื้อ
<laughs> ไปซื่อๆ นายหอยหน่อยรุ่นใหม่ห่วย เนี่ยไอ้หนุ่มเสื้อแดงยังนะครับ เป็นขี้บ่บ้านี้ ยังหาปุ๋ยไปใส่หน้าบ่
ฮะ โอ้ยเอาปุ๋ยมาใส่มันใส่บอลดอก
เอาปุ๋ย โอ้โหเล่นปุ๋ยห่วม แถมมาในโตเลย
หนาวบ่ได้อาบน้ำ
น้ำบ่อาบ
คนหนาว
คนหนาว แจ้งว่าละแบบนี้
หมื่นสี่ครับ
หมื่นสี่ร้อย
หมื่นสี่พัน
โอ้หมื่นสี่พัน
ต่อได้เบิด
เบื้องหน้าตาเพิ่นตัวแม่
ตัวแม่
โอ้คุณเขากำลังทำความสะอาดให้น้ำบ่อาบหลายมือแล้ว
น้ำบ่อาบได้หมดแล้ว
หมื่นสี่พัน
น้ำบ่อาบคือคน ต่อรองได้คือเก่า
นี่ครับเบื้องเอาโครงสร้างโดยรวม
คนจนหนีไปครับ
สูงกว่าต้นละเมตร สิบห้าเลยเนาะ เออ แถมปุ๋ยแถมปุ๋ย
แถมปุ๋ยกำลังเอาปุ๋ยออก
เอาปุ๋ยออกความ
ถ่ายดีฝุ่น
นี่ครับ
หีใหญ่พอ
ตรวจ ดมเบิ้งดมเบิ้ง
ซูมเลยบ่
<laughs>
แม่นอยู่ดอก
อ้าวหมื่นสี่พันอยาก โทรมา
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
สองหกสาม
สองหกสาม
สี่สี่แปดสอง
สี่สี่แปดสอง
สีเมืองไม้ครับ
สีมังใหม่ตัวเดียว
ตัวเดียวครับ
นี่ละ แม่สาว หน้าบ้านนี่ละ
น้ำบ่อาบ
เขาใหญ่บ่หนาวบ่ไหนเอาเอาบ่ห่มมานำ <laughs> พาดคอมาเลย ไม่หนาวเท่าไหร่แล้ววะ ขายแล้ววะพ่อนี่
ย่างย่าง
แจ้บาทพ่อ
ตก ว่ากันอยู่นี่สามหมื่นสิบห้าร้อย
อ๋อใกล้แล้วตัวนี่
กำลังต่อขึ้นต่อลงใส่กัน
ห้อยต่อขึ้นคือคือดีเลย <laughs> บ่ต่อลง <laughs> ต่อขึ้นต่อขึ้น
แห้งสบายแล้วเนี่ย
ต่อขึ้นต่อลงนะครับสามหมื่นสี่ห้าร้อยกำลังสิใกล้กันแล้ว ก็เป็นได้เลี้ยงแล้วเนาะแม่กับลูกวะนี่ นี่ครับแม่ลูกได้สามหมื่นสี่ห้าร้อยเพิ่นต่อกันอยู่ครับตอนนี้นี่ครับบรรยากาศ โอ้บักเถิกความมันก็ดออยู่ ลูกเถิก นี่ครับ ลูกเถิกลูกเถิก นี่ครับแม่มันก็สูงประมาณร้อยสามสิบ สามสิบหน่อยๆดูดนมกันดีขนาดเลยคุณ นี่ครับ เพิ่นกำลังต่อด้วยพ่อใหญ่เรากำลังต่ออยู่ครับหาควายไปเลี้ยงหลายครับนัดนี้ก็ได้ควายหน่อยก็มีรุ่นไต่หมื่นรุ่นหาหมื่นเออหาพันกว่าบาทก็มี อันนี้แม่ก็ลูกสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเขาต่อรองกันอยู่นะครับจะเอาเงิน เนี่ยก็พาชมบรรยากาศกันนะครับผมพี่น้อง เอาควายมันต่อรองกันนิดหน่อยขาดกันมาหลายไก่แล้ว แม่กับลูกกำลังดูดกันอยู่ ก็เลี้ยงครับรุ่นนี้ก็ได้ ลูกมันใหญ่กับขายลูกมันก็ได้ทุนขึ้นนะตัวนี้ นี่ครับเหมาะอีกโคมนึงอีกบ่โดนเขาก็ผสมได้ไหมอีกนะครับผม แม่ลูกก็ดีอย่างนึงนี่แหละแบบนี้ช่วงนี้ยังถือว่าน่าสนใจอยู่ ราคาย่อมเยา สายเนื้อบ่นี่ สายเนื้อยักบาทนี่ เออ เอามาไปโชว์โชว์อันเวียดนามสายเนื้อ แต่ว่าเวียดนามเขาก็เอาหลายรุ่นละ ตัวนี้สามหมื่นกว่า สายเนื้อสายเนื้อเอาเนื้อว่ากันขั้นบ่ได้อยู่นี่มันก็เอาไปวลินมาอื่นนะครับ ตัวนี้สามหมื่นหายมันก็ห้องไว้นะครับอย่างหน่อย ครับสุดๆกันอยู่ทางนี้นะครับ โอ้ยผู้เฒ่ามาซื้อควายหลายครับนั่นนี่ เจ้าบาทนะพ่อ
สองหมื่นสามพันห้า
สองหมื่นห่วยพ่อต่อยตัวนี้ ต่อได้เป็น <laughs> สองหมื่นสามพันห้าร้อยนี่ครับสองหมื่นกว่าแล้วจะขาย นะครับตัวนี้เพราะว่าตัวตัวดีเนี่ยอยู่นี่ครับเบื้องถ่ายเบื้องยางบอกใหญ่เลย สองหมื่นสามพันห้าร้อย รุ่นนี้ก็ถือว่าใหญ่ดีเป็นแต่เลี้ยงกัน ของใหญ่ ครับผู้เฒ่าก็บ่ได้ใส่โทรศัพท์กับผ้าเบื้องราคานะพี่น้องซึ่งได้ก็สองหมื่นขึ้นแล้วยังจะขายสองหมื่นเอ็ดสองหมื่นสอง ไล่ขึ้นไป ตัวนี้ก็งามเหมือนกันตัวนี้ เนี่ยตัวงามครับตัวนี้ก็อุกปุกอยู่ เจ้าว่าแล้วพออุกปุกนี่
หกพันกว่าหมื่น
หมื่นหกพันกว่า
หมื่นหกพัน
อ้วนดีเนาะ ก็เลี้ยงดีแท้ โอ้
กินดี
กินดีอยู่ดีเนาะอ้วนพี่ดี เลี้ยงดีมันก็เป็นแต่อันอันนี้ที่แบบนี้ งามดี
อืม
ค่อยหน่อย ขนปุยปุยอยู่ หกเดือนหรือแปดเดือนนี่พ่อ หรือปีหรอบ่ใกล้ปีหรอบ่ แน่เมือง
ส้นเลยล่ะ
ส้นใกล้ๆแล้วเนาะ แปดเดือนขึ้นอยู่ครับแปดถึงสิบสิบสองนี่ละแน่เมืองมันยังน้อยอยู่นะขนมันยังน้อยอยู่ ต้องเอายานมมาน่ะ ประมาณแปดเดือน นี่ครับอ้าวไผอยากได้ก็จัง มาหาเอา
เออสนใจ
เบอร์โทรไม่อีกนะพ่อเนาะ นี่ละ อันย้ายทับทิมมาว่านนี่แล้ววะ
สามสี่มันหา
ซื้อมาเสียปัญหาทับทิมมาว่านนี่ผู้สาวโทรหาหลาย มีอยู่บ่ มีอยู่บ่โทรศัพท์มัน
อยู่บนนี้ก็สองคน
โอ้ <laughs> มาตรฐานดี
แล้วสัตว์
ยายเราทับโทรศัพท์ถิ่มเลย
ขายของ
ครับโอ้เขาท่าเนาะเนี่ยเนาะ
ลากสองคนโตกล้วยนอนขอได้
<laughs>
เหมือนคนไปเรื่อยเนาะ
ครับ แน่นอนแน่นอนรุ่นบุกเบิกมาแล้วว่านี่ของแท้ ของแท้รุ่นบุกเบิกรุ่นหายาก โอ้น้ำมาอาบหลายมือแล้วตัวนี้ <laughs> โอ้ เนื้อสีสันมึงเอาเปิดราคาไว้
หมื่นแปดพันห้า
หมื่นแปดพันห้าร้อยโอ้ยหมอเสือแดงมันมักหรือบ่นั่น มักแล้วบ่มักไม่ไงแล้วหรือบ่
บ่มักหรอกบ่อาบน้ำ
บ่ เอาไปอาบให้เรากันอีกตัว นี่ครับโครงสร้างดีครับส่วนสูงก็จะมันร้อย
โอ้ยมันก็เขา
สามสิบห้าบวกนี่ครับโอ้หนังดีแฮง
เขามันจบแล้วใช่
แม่นเนาะพ่อเนาะหนังหนาแห้งเนาะพ่อเนาะฟันแท่งบ่เขารุ่นนี่ หนังมันหนังสางบางหน้าตาเป็นใหญ่เนาะสุดยอดเลย โอ้ ใส่ฟันปลอมมาพร้อม หมื่นแปดพัน ห้าร้อยแถมให้อีก
ตัดผลประโยชน์กันเนาะ
รุ่นฟันแท่งบ่เขา ของแท้ได้นี่
ของแท้ว่ะ
ฟันแท่งบ่เขา รุ่นนี้ของแท้ครับหนังหนาซายใหญ่ พูนนุ่มเรายังมีอยู่เด้อพี่น้อง
ขายดูมันหันได้
ครับผมไผหารุ่นนี้นะครับผมหมื่นแปดพันห้าร้อยโค้งสร้างดี หนังสร้างหนังหนาซายใหญ่ โอ้ฟันแท่งบ่เขาพ่อรุ่นนี้ โทรมาเบอร์ไหนครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
เจ็ดหกหนึ่ง
เจ็ดหกหนึ่ง
แปดหนึ่งเจ็ดสอง
แปดหนึ่งเจ็ดสองโทรด่วนเดี๋ยวมันบ่ทันเพิ่นเอาไหมพ่อต่อเอาพ่อ <laughs> ฟันแท่งบ่เขาให้หลุดนี่เบื้องท้ายให้จักหน่อย ของแท้ของแท้ หนังสร้างเลยหนาแห้ง โอ้ลำยาวๆครับพี่น้องหนาดี คักคักคักนี่ครับเบื้องหน้าตาคักคักเราไม่ใหญ่หรอก เขาเขา
ไปมันเกี่ยวเขา
นิ่งนี่ขนาด
ก็ดูแข็งเขานะ
ครับโอ้เอาแป้นนู่นลักไว้ครับเหมาะของงามบ่พ่อ อ่า แม่สาวสวยตัวนี้ หนาตันดี โอ้ยสูงร้อยสามสิบห้าตัวนี้
หลายใน ทำบกขายบ่ได้มันเหลือแต่เจ้า ขายซีไปจักบาท มันบ่ได้ขายบ่ว่าแล้วคนดีนี่นะมีปากมีดังกันน่ะ
โอ้ของงาม
เจ้ามีหอดค่อย
ความจานี่ความบอกความจา
เขาจ่อไม่เอาได้ปาก
ก็จอยเปล่า
ความบอกนี่เขาบอกไม่เห็น
มันปากคือว่าว่าน้ำมัน
ความปากคือว่าวันน้ำพอแล้ววะ
เอาแต่คนปากดีมาก
ตั้งไว้ยาบาทนะพ่อนี่รุ่นตัวนี้เชิดตัวนี้ตั้งไว้ยาบาท
ตั้งไว้สามหมื่นเจ็ด
อ๋อตัวเดียว
ตัวเดียวนี่ได้
อืม
บ่ให้ได้ตัวเลย
สามหมื่นเจ็ดตัวนั้นดิครับ
ตัวนั้นสี่หมื่นสอง
อ๋อตัวนี้สามหมื่นเจ็ดตัวนั้นสี่หมื่นสอง
มันลูกมัน
แม่มันตัวนั้นแม่มันตัวนี้ลูกมัน
ค่อยมันเกิดละมือมันเกิด
อู้นี่ครับเนี่ยตัวใหญ่ๆครับพูดไม่ได้คนลุ่มแซวเลยเพราะเตี้ยกับลุ่มซ่อมมังอยู่ บายเบิ้งพ่อบายเบิ้ง กำลังพิสูจน์
สามหมื่นเป็นยังไง
เออ <laughs> นี่ครับแม่บักใหญ่เลย อันนี้เพิ่นต่อร่องกันอยู่เลยพี่น้องเพิ่นต่ออยู่
ตอนแรกก็เป็นทางการเดียว
มันงาม
นี่พ่อลูกมันสามหมื่นแม่มันแม่มันเท่าแก่
ตัวนี้สามหมื่นหกตัวนั้นสี่หมื่นสองเพิ่นต่ออยู่
ใช่ใช่ตัวนี้
อันนี้เพิ่นจะเอาสามหมื่นขึ้นมา
เอาแม่นเพิ่นเท่าแก่
คนรูปแซวเลยบ้านี้เออ
มันก็เบิด
จังสีไงซิดคนต่อก่อนนะครับผม ราคากลางซ้ำนี่ ผู้ซื้ออยากซื้อไต่ผู้ขายก็อยากขายสามเทิร์น ของสามหมื่นหก งามดีของเราอยู่ทั่วหัวพอเตี่ยเลย
เอากัน
<coughs> ทั่วหัวพอเตี่ยเลยเบิ่ง นี่ครับใหญ่ดี ตัวนี้ก็งามดีสี่หมื่นสอง นะตันดีกันแม่บักใหญ่ตัวใหญ่ๆครับ เบิ่งครับตัวนี้ก็ได้ ใหญ่ สูงก็เกือบเกือบร้อยสี่สิบคนละ แต่ก็ให้ซิทธิ์ผู้ต่อก่อนเด้อพี่น้องผมก็ถ่ายเบิ่งบรรยากาศนี่แหละราคาประมาณนี้ซ้ำนี่นะครับผม มันอ้วนซ้ำนี่เพราะว่าตั้งแต่เพิ่นก็ตีราคาเนื้อเลยนะครับตั้งแต่มันก็เป็น อันนี้เพิ่นก็ตีราคาเนื้อมาเลยครับหาไม่ต้นอ้วน งามอยู่แต่ว่าเพิ่นต่อกันอยู่พี่น้อง คน กล้วยแม่กล้วยแม่พอใหญ่เราคือว่ากล้วยผูมันมันใหญ่ นี่ครับเอาประมาณนี้พี่น้อง
เบิ่งกล่องเนี่ยพ่อพุ่น ออกกล่องออกโทรทัศน์จะไป
โอ้รูปรอเขาคือเก่าจ้าบาทพ่อรุ่นนี่
หมื่นเก้า
หมื่นเก้าพัน รุ่นไพ่ซี่ <laughs> แม่นบ่พ่อ เนี่ยเบื้องหน้าตาครึ่งครั้ง เนี่ยเนื้อนางซีสัน
เก้าหมื่นเก้า
โอ้ส่วนสูงประมาณร้อยสามสิบสามถึงสามสิบห้าอยู่ครับตัวนี้ ยกดีอยู่โครงสร้างเพราะฉะนั้นเราจับยกขึ้น นี่ครับ หมื่นเก้ายาก ยากยากยาก <laughs> โอ้โครงสร้าง เบิ่งถ่ายเบิ่งยังไง ตัวเมีย สภาพก็ตามที่เห็นเนาะพ่อเนาะ ราคาก็ต่อเอา ไปหารุ่นแบบนี้ไปเลี้ยงก็เลือกเอาเด้อพี่น้อง เขาท่าอยู่โอ้ เห็นคุ้ยพร้อมตัวบาทนี่ ทางนั้นนี่ครับเบอร์โทรว่ามีอีกบ่
เบอร์โทรก็เขียนมานี่ละ
โอ้เขียนไว้อยู่ ใครอยู่เราเขียนไว้ครับเพื่อมีผู้อยากเอาไปขุนต่อ เพื่อมีผู้มักเด้อพี่น้อง มาผมเบิ่งให้ก็ได้ นี่ครับศูนย์เก้าสามสามเก้า สี่หกเก้าห้าเจ็ดนะครับผมครับพ่อ ใหญ่สะพือนะครับผมที่เด็ด ควายน้อยเกือกโตไม่แล้ว
แม่น งามมาเถิกซ้ำ
โอ้นี่ครับบักเถิกเดินหน้าอีกจักหน่อยเบิ่ง เดินหน้าโชว์เบิ่งมาละ เดินหน้าเดินหน้าเออนี่โอ้ แข้งขาใหญ่เงี้ย
เออแกขายไงกล้วยบอนพอปีได้
เปิดราคาไว้ เจ้าบาทครับ
หกพันครับผม
หกพันอยากอยาก อยากหกพัน
อืม
<laughs> เนี่ยไปเบิ่งหน้าตากันจังหน่อย
ครับถ่ายมาข้างหน้าเบิ่ง
เนี่ยครับหน้าตา หกพันหกพัน เราอยาก โอ้
สนใจติดต่อโลด
มื่อนี้เล่น เล่นควายบ่มื่อนี้ บ่เล่นงัวครับมื่อนี้
มีมีหมด
งัวก็มีคือกันควายก็มี
ขาย ขายสิหมดอ่ะ
โอ้เอาเบอร์โทรไปก่อน
ศูนย์แปดสี่ครับผม
ศูนย์แปดสี่
หกห้าสี่
หกห้าสี่
เก้าสองเจ็ดแปด
เก้าสองเจ็ดแปด
ครับ ติดในห้อยสีไม้หรอกครับผม
ครับผมโอ้สุดยอดครับ
แม่น
หกพันหกพัน
แม่น
พอดีไปเลี้ยงปีใหม่พอดีเนาะอ้วน
แม่นใส่ปีใหม่เรื่อย
ปีใหม่พอดีเลย ที่เด็ดเลย
คาโบคาโบเพ่งครับผม
หกพันโอ้ท่านคือคนลุ่มข้างแน่แท้ครับ คนแบบหลายเลยมาหาควายไปเลี้ยงพูด
แต่ก็ไปหาที่ตัวตัวอะไรนะ
โอ้ย
ปลาจอดๆที่มือแท้
เหมือนกำลังต่อรองกัน คนมาต่อหลายแห้งครับทางนี้
กล้วยผมว่า
คักขนาดเลย กำลังพิจารณากันอยู่ ต่อเอาต่อเอา <laughs>
เข้าผมก็สนให้ สนมาเสา
โอ้เข้ากับส้นให้เรียบร้อย
ตัวได้ละลูกตัวนี้ ตัวนี้ลูก เหลือตัวนี้ลูกแม่ มันหันออกยามันออกมันงามอยู่
ตัวนั้นลูกตัวนี้บ่ แม่นบ่ตัวนั้นลูกตัวนี้ ตัวนั้นลูกตัวนู่น
หัวตัวเหือกันลูกตัวนี้
อ๋อ โคมได้บาทอ่ะ
พวกเราทั้งหมดก่อน
เออโอ้ยพ่อพ่อเลี้ยงอยู่ตัวนี้
โอ้ยเขาเจ้านี้จากอัน ปราสาทเขามาสองหมื่น
โคมละสองหมื่นเก่า
เขาเจ้าบ่มีหยามอยู่เอ้ยหนังดีเด้หนังมันหนาดีอยู่ได้กล้วยมัน
เพียงแต่มันขาดหญ้าจักหน่อยเนาะ
โอ้ร้อยสี่สิบหกจะไปส่งพี่มาแล้ว นัดกันหน่อยกับเพื่อนห้าหมื่นสอง
โอ้ โอ้หมาน่ะตัวนี้
กล้วยลูกแรกเลย
เออเออ
แต่ว่า ลูกมันหัน ไฟสอด
โอ
มันไป้เขาเจ้าล้อมงัวงัวนะมันไปมันมันไปกินขามเขตเขา
เออเออ
เจ้าที่ตนเขาตายสุดมันอยู่
เออ
แต่มัน สูงงามครับกล้วยแม่นี่บ่ต้องถึงสามปีกล้วยแม่
เออ
น่าจะประมาณสองปีแปดสองปีเก่าคิดว่า สูงเงาครับ
โอ้
ตัวเถอะกันที่ขายไปยังโก ปีแปดยันร้อยสี่สิบ
โอ้ให้สิเบิ่งครับคนมาหาควายไปเลี้ยงเบิ่งเบิ่ง นี่ครับเบิ่งเบิ่ง
สองคนบ่พ่อหักเอาหกหมื่น
อุ้มลูกอุ้มหลานมา อันนี้สองเอ้ยสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยต่อโคม อันนี้โคมที่หนึ่งโอ้ยมันแต่แม่ใหญ่ๆตัวนี้
โอ้หนังดีกว่ามันอยู่หม่องเลี้ยงบ่ดีเสือ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยต่อโคม ลูกผู้หนึ่งลูกแม่หนึ่งบ่
แม่น
สองโคมเลยฟังเอาเด้อพี่น้อง
หนังหนาทำนี่
โครงสร้างดีหนังหนาสร้างใหญ่
เออ ผู้เลี้ยงเพิ่นเลี้ยงบ่ดีซื่อๆ
นี่ครับเบิ่งโครงสร้างแม่ลูกวัดสองโคมเลย
เออมันกินนมเนาะจังแม่นจังโฮมแน่ซั่นล่ะ
โอ้
โค้งดีหนังดีนะกล้วยหนังหนาซะนี่
ส่วนสูงประมาณร้อยสามสิบห้าอยู่เนาะ
อืมสามสิบห้าบวกอยู่ดอกกล้วย
สามสิบห้าบวกนี่ครับเบิ่งลูกมันจังหน่อย
กล้วยสดสับ
นี่ครับเบิ่งตัวนี้ลูกตัวแม่ ตัวนั้นลูกตัวเถิกนี่ครับ เนี่ยแต่อันอันนี้เบิ่งเอาพิจารณาเบิ่งเอานี่ครับเบิ่งถ่ายเบิ่งหาง หางขาวจังหน่อยนี่ครับเบิ่งเอา อันนี้เพื่อนมีผู้อยากได้ของถืก
อยากจะแม่มันก็ให้พ่อ แยกให้คือกันล่ะอยากได้จะแม่ก็ให้
เอา เอาเบอร์โทรเข้าไปก่อน
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
หนึ่งสามศูนย์
หนึ่งสามศูนย์
แปดห้าสองศูนย์
แปดห้าสองศูนย์นี่ครับ
จัดการเหมือนเดิม
ตะการคือเก่าสองโคมครับสองหมื่น
อยากได้จะแม่มันผมก็ขายให้อยากได้จะลูกมันผมก็ขายให้
อ่าโคมละสองหมื่นเก้าพันห้าร้อย แยกก็คล้ายคล้ายกับแยกแล้ววะ
แยกคู่ลูกแยกคู่แม่ก็ได้เอาแม่เดียวก็ได้แยกให้ได้หมดทุกตัว
นี่ครับ โอ้
บ่ได้งี้
โอ้เอาทุกเอาทุกอย่างเลยนี่ครับ
ดีกว่า กล้วยสดกล้วย
ของแท้อีกแล้ว โอ้
หมื่นตัวเพิ่นให้ โอ้ยมันมันกล้วยหมื่น จักแล้ว
ตัวมือน่ะพูดว่าใหญ่ไม่รู้กล้วยหมื่นเขา
แม่นว่าซื้อมาละบาทแม่เจ้าจะขายอยู่บ่หมื่น
<laughs>
เขาเสียหมดละสิบตัว
อ๋อ
รุ่นนั้นรุ่นนั้น
อ๋อรุ่นนั้นแม่นว่า
รุ่นนั้นไต่เมื่อแน่
พูดรุ่นนั้นห้าพันก็มี
เออเก้าห้า
เก้าห้าก็มี รุ่นนี้หมื่นหนึ่ง
คันรุ่นนี้คันรุ่นนี้
คันมีหมื่นเอามาขายแมันบ่
ตกมันสี่หมื่นห้าไปล่ะรุ่นนี้
บ่คันรุ่นครับเอาม่วนนั้น
เออ รุ่นนี้คันคันหมื่นหนึ่งเอามาขายไว้ที่ซื้อบ่
เออ
พอแล้ว
คันจังสี่ไปซื้อยังไงมันก็บ่ได้หรอกคันจังสี่หมื่น
แน่นอน
ทั้งบ้าน
คันมี
สามก็ขายหมื่นหนึ่ง
มีมีเอามาขายเป็นบ่ คันมีเอามาขายเป็นบ่รุ่นนี้
หมื่นสามก็ขาย
โอ้
ไปสามพัน
เบาๆอ้าวเบิ่งควายอีกจักหน่อยครับรุ่นตัวแม่คือกัน
แม่
แม่ใช่ป่ะครับรุ่นนี้
แปดพันห้าครับตัวนี้
แปดพันห้าร้อยรุ่นนี้พ่อตัวนี้เลยครับ
หมื่นห้าร้อยนี่
หมื่นหนึ่งก็อีกห้าร้อยมันง่ายกว่ากันน้อยหนึ่ง แปดพันห้าร้อยตัวนี้หมื่นหนึ่งก็อีกห้าร้อย
หมื่นห้าร้อย
ผู้ใด
รถได้ครับ
เอาใจคนงบน้อยครับ หมื่นห้าร้อยแปดพันห้าร้อยมีสองรายการ นี่ครับ นี่ดิ
รถได้อีกครับ
โอ้หน้าตาแบ๊วๆดี ตัวแม่ตัวแม่ นะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่มาเบิดครอบครัวเลยมา <laughs> มาเบิงซอยกันได้หลายตาแล้ววะ นี่ครับ เอาโทรมาเบอร์ไหนครับ
ตัวนี้หมื่นห้าร้อยพ่อต่อได้ครับรถได้ครับ ตัวนี้แปดห้าครับ
เบอร์โทรไปครับ
อ่าศูนย์เก้าสามสามสองศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งเก้าครับตะการครับ
ผม
ตะการครับตะการ
ครับพ่อ
ครับผม